ตราดค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะเรียนท่านผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต2ชลบุรีแล้วก็พนักงานทุกท่านนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความชื่นชมนะคะที่ทุกท่านได้ร่วมกันจัดงาน Safety Day ในวันนี้ขึ้นมานะคะซึ่งมันก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะคือต้องการที่จะเห็นพนักงานผู้ปฏิบัติงานทุกท่านเนี่ยได้มีความปลอดภัยในการทำงานนะคะซึ่งกรมเราเนี่ยนะคะในเรื่องอื่นเนี่ยทั้ง4ท่านได้ฝากไว้แล้วนะคะสำหรับแนวการปฏิบัติงานของทุกท่านนะคะก็จะขอปิดท้ายด้วยแนวทางในการปฏิบัติงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะกรมเราเนี่ยเป็นหน่วยงานซึ่งบังคับใช้กฎหมายนะคะการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันจะมีอยู่2มาตรการนะคะคือ1มาตรการบังคับนะคะมาตรการบังคับเนี่ยเราอาศัยกฎหมายเป็นเครื่องมือนะคะท่านต้องปฏิบัติหากไม่ปฏิบัติก็จะมีการลงโทษนะคะโดยการดำเนินคดี แล้วอีกมาตรการหนึ่งคือเอากฎหมายที่มันแข็งๆเนี่ยค่ะให้มันซอฟต์ขึ้นมานะคะก็เป็นมาตรการการส่งเสริมนะคะคือส่งเสริมให้ท่านปฏิบัติ นะในเรื่องของสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านความปลอดภัยนะคะถามว่าท่านต้องทำไหม ไม่ต้องทำก็ไม่มีความผิดนะคะแต่เป็นสิ่งที่ควรทำเพราะว่ามันแสดงถึงความมุ่งมั่นของผู้บริหารแล้วก็พนักงานทุกคนนะคะที่จะก่อให้เกิดความปลอดภัยขึ้นในองค์กรของท่านนะคะมาตรการส่งเสริมเนี่ยผลของมันคือการให้รางวัลนะคะมันจะต่างกับมาตรการบังคับนะคะก็ถือเป็นแนวทางการปฏิบัติงานของ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะซึ่งทุกท่านก็ได้ พูดไปแล้วนะคะทั้งหมดในเรื่องของแนวทางการดำเนินงานของพนักงานทางพี่สุพัฒน์เนี่ยนะคะสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรีบอกว่าการบังคับใช้กฎหมายความปลอดภัยเนี่ยต้องบังคับใช้อย่างเคร่งครัดนะคะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อทุกท่านนะคะดิฉันเป็นผู้หญิงนะคะก็บังคับใช้อย่างเคร่งครัดนะคะแต่ว่าต้องนุ่มนวลนะคะซึ่งคำพูดนี้ค่ะไม่ได้พูดขึ้นเองไม่ได้คิดเองนะคะลอกเข้ามาท่านหนึ่งคือท่านอดีตอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะท่านอภิญญาสุจริตตานันท์ท่านบอกว่าเราต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะปล่อยปละละเลยไม่ได้แต่เราต้องนุ่มนวลนะคะซึ่งดิฉันก็พยายามที่จะตีโจทย์ของท่านให้แตกนะคะก็ท่านแต่งตั้งให้ไปดำรงตำแหน่งสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่อำนาจเจริญพบว่าปัญหาที่นั่นเนี่ยคือไม่มีการปฏิบัติตามกฎหมายความปลอดภัยเลยแม้ว่าสถานประกอบการจะไม่มากนะคะแต่ก็ไม่ปฏิบัติตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในเรื่องของ การซ้อมดับเพลิงขั้นต้น ซ้อมดับเพลิงแล้วก็อพยพหนีไฟนะคะไม่มีการปฏิบัติเนื่องจากนายจ้างเนี่ยประสบปัญหา ในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ ในภาวะโควิดโรคระบาดนะคะก็มาคิดวิธีการว่าจะทำยังไงที่จะให้นายจ้างเนี่ยปฏิบัติได้ถูกต้องตามกฎหมายด้วย โดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะคะแล้วก็ลูกจ้างได้รับความปลอดภัยด้วยเพราะในเรื่องของอัคคีภัยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ก็เลยเรามีเครือข่ายอยู่แล้วนะคะก็คุยกับทาง พี่สุรกิจนะคะซึ่งเป็นรองประธานชมรมความปลอดภัยชลบุรีพี่สุรกิจช่วงโชตินะคะว่าเราอยากจะจัดตัวนี้ให้กับสถานประกอบการในจังหวัดนะคะโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยได้ไหมก็คือขอกันดื้อๆเลย พี่เขาก็เต็มที่นะคะเขาก็จัดให้เลยนะคะก็เราจัดงานวัน safety ที่อำนาจเจริญเนี่ยไม่ต้องใช้งบประมาณของ ราชการเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะทุกภาคส่วนเนี่ยให้ความร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะวิทยาเขตอำนาจเจริญ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองนะคะสภาอุตสาหกรรม แล้วก็สถานประกอบการใหญ่ๆ อย่างเช่นโรงงานน้ำตาลมิตรผลนะคะให้การสนับสนุนนะคะในทุกๆเรื่องเลยทำให้เราจัดงานได้อย่างประสบความสำเร็จ ซึ่งในงานเนี่ยเรามีการให้ความรู้เรื่องการดับเพลิงนะคะความรู้เกี่ยวกับการ ดับเพลิงนะคะให้กับบุคลากรทางการศึกษา 50 กว่าโรงเรียนนะคะแล้วก็รวมทั้งเจ้าที่ของสถานประกอบกิจการด้วยนะคะ